วันนี้ครับสวัสดียามเย็นครับของวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 เป็นวันที่ ผมมา เลี้ยงรุ่นสีน้ำเงินนะครับ เพื่อนคือยาวิเศษ นำไปสู่สุขภาพจิต ที่ดีนะฮะสโลแกนที่เขา เขียนไว้วันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศ การเลี้ยงรุ่นสีน้ำเงิน 12 ที่สบายดีของ นันพรนะครับ นี่คือบรรยากาศ ครับ เจอ เพื่อนคนแรก สวัสดีอ๋อย
ไม่อะไม่
ครับนะ
เจี๊ยบอะ
เจี๊ยบนอนอยู่โรงแรม
อ้าวไม่มาเหรอ
ไม่มา
แล้วไปนอนโรงแรมไหนกันนะ
ฮะ
ไปนอนโรงแรมไหนกัน
อยู่ตรงเข้าไปข้างในเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนเหรอไอ้ดีไม่เห็นมาเลย
เขาไม่มาเขาบอกไม่มีใครเฝ้าบ้าน
อะไรนะ
ไม่มีใครเฝ้าบ้าน นะครับนี่คือบรรยากาศ ครับ นี่เพื่อนป้อม กำลังรับโทรศัพท์ บรรยากาศ ครับสวัสดีครับกำนันพรครับทักทาย FC หน่อยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
วันนี้เลี้ยงรุ่นสีน้ำเงิน
เพื่อนอยู่เต็มเลย
นี่คือกำนันพรที่เป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับเป็นประธานรุ่น ครับ หน้าตาสดใส
ประธานรุ่นกำลังจะส่งหน้าที่
ครับ ได้
<laughs> อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
นี่ครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศภายในงาน
เทวาฟ้าประทาน แต่เป็นหวานใจนาวี
เจอคุณครูแล้วครับ อันนี้นี่ครูสุชนนะครับสวัสดีครับครูสุชนทักทาย FC หน่อยครับอ๋อครับครับ ออกช่อง
นะคะช่วงนี้เราจะ
YouTuber
เรียนเชิญนะคะ
ครับ
ท่าน
จำหนูได้ป่ะ
ดร. เอนะคะขึ้นมา
จำหนูได้ป่ะ
กล่าวอะไรกับพวกเรานะคะซึ่งเป็นเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในรุ่นสีน้ำเงินขาวนี้นะคะขอเรียนเชิญ ท่านดร.เอค่ะขึ้นมา กล่าว อะไรนิดๆหน่อยๆให้กับพวกเราเป็นกำลังใจในรุ่นของสีน้ำเงินขาวนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่นะ คุณพ่อเตรียมจะหารุ่น11ครับ
ตอนนี้ดร.เอยังไม่พร้อมบอกขอเวลาสักครู่นะคะ พวกเราวันนี้เป็นวันดีจริงๆที่เราได้มาพบกันนะคะอีกครั้งหนึ่งวันนี้แม้จะมองแล้ว
สวัสดีครับคุณหมอสุบินครับสวัสดีครับ สวัสดี FC หน่อยครับ
เดี๋ยวอาจจะมีเพื่อนๆมาอีก
ครับ
นะคะ อาจจะมีเพื่อนๆมาอีกนะเราไม่ได้พบกันมา2 ปีเนาะโควิดทำให้เราไม่ได้พบกันเรียนเชิญค่ะ
อ้าวโตนี้ทักทาย FC หน่อย ทักทาย FC ครับ
ค่ะ เป็นไงคะ
ทักทาย FC หน่อยครับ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  ครับ ครับ
เป็นไงเพื่อนนอน
เมื่อคืนนอนสบายนอนที่หาดเนิน
แล้วหิน
ค่ะ
มันแข็ง
นางพญา
ขอเรียนเชิญ
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
หินมันแข็งอ่ะ
หินมันแข็งไม่เป็นไร
นะ
ทักทายหน่อย FC สน.สุรพงษ์นะครับนี่คนสวยประจำ รุ่น 42นะครับ เพื่อนมีเมียเด็ก
ขอบพระคุณพิธีกร
เฮ้ย
ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
บรรลุแล้ว
ขอบพระคุณนะครับ
อ้าว
ทาง
พลเอกวิชิตนะครับทักทาย
ประธานรุ่นนะฮะสัตหีบ
FC หน่อยครับสวัสดีครับ
น้ำเงินสองด้วยนะครับก็
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม ชื่อเล่นๆว่าดร.เอนะครับก็กราบเรียน
ครับครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ที่คอย พัฒนาหรือว่า
ทักทาย FC สน.
ส่งเสริม
สุรพงษ์หน่อยครับ
สัตหีบมาก่อนผมหลายชั่ว
ออกช่อง YouTube พากินพาเที่ยวพารู้ครับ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 
หลายปี นะครับผมผมเองก็เพิ่งมาอยู่ได้ ไม่เพียงไม่กี่ปีนะครับในหน้าที่ของ
ครับ มาแก่เกินไปเหรอ
ผู้แทนราษฎรของอำเภอสัตหีบนะครับถามว่า ดีใจไหมดีใจอย่างมากนะครับทหารเรือแล้วก็เป็นลูกหลานทหารเรือแล้วก็อยู่ในครอบครัวทหารเรือนะครับคุณพ่อก็เคยรับราชการทหารเรือรุ่นตี11แล้วก็พ่อตาเตรียม20นะครับแล้วก็มีบ้านอยู่ที่
ครับ สนุกไหม เอา ชัยทักทาย FC หน่อย
จริงๆผมไม่เด็กสัตหีบ
ไอ้ป้อม
เด็กพุทธหลวงเด็กกิโลสิบนะครับบ้านก็จะอยู่ที่ซอยสนามกอล์ฟพุทธหลวงนะครับแต่บ้านหลังแรกเนี่ยจะอยู่ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
เจ็ดแก้วแล้วก็มาอยู่ปรินานะครับวันนี้ก็ได้รับ
พระ มีไว้ขาย
คำเชิญจากป้าพรผมเรียกกำนันแม่นะฮะกำนันแม่เนี่ยก็เชิญบอกมาว่าวันที่
ไม่ใช่มีไว้แจก เศรษฐีต้องมีเงินซื้อ
12เนี่ยก็จะมีงานเลี้ยงรุ่น
กำลังจะมีการถ่ายรูป ถ่ายรูปหมู่ นะครับ เราได้ประธาน คนใหม่ เจ้าป้อมได้เป็นประธานนะครับ อ้าวประธานรายงานตัวหน่อยประธานรายงานตัวหน่อย
เดี๋ยวขอเชิญผู้ ที่ทางนี้มาเหรอ
อ้าวสวัสดีเพื่อน
อาจารย์ไปไหน
ให้ครู จะข้ามง่ายกว่า
ครับกำลังมีการ
ตากล้องประจำใครเป็นตากล้องนะ
ไม่รู้เขา
ตากล้องจำเป็นหรือเปล่า
ผมเป็นทุกรายการ
นั่นสิ ยังไม่มีใครเป็นตากล้อง
ตัดคลิป
ที่รับมอบหมายเลย
ครับ
แหวก ให้คุณ
นี่ ถ่ายแบบนี้ไม่ได้ถ่ายหรอกไม่เห็นหน้ากันหรอกมันต้อง3ชั้น3 step
ที่กำนันทรครับ
เฮ้ย โอ้ผู้การ สวัสดีกับ ยูทูบเบอร์หน่อย
เดี๋ยวดิกำลังมองกูจะนอนอยู่ข้างหน้า
เนี่ยมันต้องอยู่ทางหน้าเสริม
กูต้องทำทุกอย่างเลยนะพยายามยืนสับวาง เข้าใจคำว่าสับวาง
3ชั้น3ชั้น3 step
สับวางนะครับ
ทำยังไงให้เป็น3 step
เห็นหมดเปล่าเนี่ย
ที่ดูท่านนายพลยังต้องเป็น ตากล้องเลย พี่หมอ
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนคิดมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวติดเดียวมาอย่างนี้ มึงจะเพิ่งคุยกันข้างหลังฉากนี่มัน
ถ่ายตรงนี้ก็มีผมเห็น เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
ไปนั่ง นั่นริมนั้น
เอาใหม่ค่ะเริ่มใหม่
เฮ้ยรุ่นไม่กลัวไม่เลียว